สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอร์ดเกม Swish จากค่าย Think Fun คิดสนุกอีกแล้วนะครับ คอนเซ็ปต์ของเกมคือ Flip Rotate and Stack นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการเล่นกันดีกว่า เกมนี้ก็เป็นเกมแนวฝึกสมองอีกเกมที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆนะ อ่าเปิดมาปุ๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นอุปกรณ์โชว์เฉยๆอ่าข้างในก็จะเป็นตัวนี้ เป็นการ์ดการ์ดใสนะ แล้วก็คู่มือสองเล่ม นี่ มีภาษาอังกฤษแล้วภาษาอีกภาษาหนึ่งผมไม่แน่ใจภาษาอะไรนะครับ อันเนี้ย อืม ก็มาดูตรงนี้ดีกว่า เป้าหมายของเกมก็คือพยายามทำ Swish ให้มากที่สุดนะครับ Swish คืออะไรล่ะ Swish คือการ create layer นะครับสองใบขึ้นไปนะอ่า โดยจะมีจุดกับวงกลมนะครับ อย่างนี้เขาเรียก Swish เนี่ยนะมีจุดกับวงกลม matching กันอย่างนี้ ถ้าแบบนี้ไม่ Swish คือขาดจุดกับวงกลมมันไม่คู่กัน หรือเฉียงก็ไม่นับ เวลาได้แต้มก็จะเป็นแบบนี้ครับจำนวนการ์ดเลยสามการ์ดก็สาม Swish นะเนี้ยสามแต้มสี่ Swish ก็คือสี่แต้มห้า Swish ก็ห้าแต้มก็ตามใบ วิธีการ set up ก็ง่ายๆครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการให้เป็น dealer หนึ่งคนนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย แจกการ์ดสิบหกใบวางเป็นตารางสี่คูณสี่เอาไว้ เมื่อพูดว่า go ทุกคนก็พยายามหา Swish ห้ามแตะการ์ดนะครับ ต้องจินตนาการล้วนๆนะในการ flip กับ rotate ในใจ เมื่อไรก็ตามที่มีผู้เล่นนะครับ call Swish เมื่อไหร่ก็ให้บอกว่าใบไหนคู่กัน ถ้าทำถูกนะครับ อ่า เราก็ทำการเก็บใบนั้นเป็นคะแนน และ dealer ก็จะแทนที่การ์ดใบเดิม เปิดใบใหม่ ถ้า Swish ไม่ valid ก็คือไม่มีชุดคู่กันนะครับ การ์ดนั้นจะถูก return กลับ playing area ก็คือถูกถอนกลับมาที่ที่เดิม และโดนลงโทษโดยการทิ้งการ์ดหนึ่งใบที่เกินคะแนนไว้ แต่ถ้าไม่มีคะแนนมาก่อนก็ไม่เสียอะไรนะครับ การ์ดที่ถูก discard นะครับ อ่า ก็คือจะโดนทิ้งออกนะครับ กองทิ้งและออกจากการเล่นไปเลย คือเพื่อเหมือนรีมูฟไปเลย เราจะเล่นกันจนกระทั่งนะครับ สิบหก ใบนั้นนะครับ ใน area เนี่ยถูก call switch อ่า นี่คือข้อยกเว้นข้อเดียวในกฎนี้ที่ตอนจบเกมเมื่อมีน้อยกว่า สิบหก ใบใน deck หมายเหตุครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าหาสวิชไม่เจอแล้วครับ dealer สามารถหยิบออก สี่ ใบ แล้วเปิดใบใหม่เข้าไปได้ ใบที่ออกก็สับไปในกองนะครับเขาบอกว่าปกติมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ ให้ดูดีๆ แล้วก็ผู้ชนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่กองหมดกองจั่วนะ และทุกคนเห็นด้วยแล้วว่าที่บอร์ดอะไม่เหลือแล้วที่จะเป็นสวิชได้ ก็ให้ประกาศนะครับว่าโอเค ตัดสินใจดูคะแนนกันเถอะ ใครได้การมากสุดชนะเกมนั่นเอง วิธีแนะนำนะครับในการดูเกมนี้เขาบอกเกมนี้ถึงบอกว่าสวิชมันดูแบบหลากหลายแต่จริงๆแล้วมีตำแหน่งเฉพาะครับ อย่าง orange นะครับก็จะอยู่แค่ตำแหน่งนี้ตรงกลาง เขียวก็อยู่บนล่าง ฟ้าอยู่ขอบและม่วงอยู่ตรงกลางข้างใน นะเรียกว่าเราสามารถที่จะมองตรงนี้ได้ในการสังเกตได้เลยนะครับ Alternate level of playing คืออะไรครับ เขาบอก beginner switch ครับ ให้ดูเพียงสองใบ อย่าทำ last switch นะ ไม่ไม่ควร ก็คือสองใบมันชิวๆอ่าถ้าเกิดเป็น mix ability switch คือเราสามารถที่จะเล่นแบบคนมีประสบการณ์ได้นะครับ ก็คือ switch any number of card ได้เลย ถ้า expert นะครับผมต้องเน้น สามถึงห้า ใบเท่านั้น คุณสามารถ start ด้วย master สาม ได้ แล้วก็ move up ขึ้นไปเรื่อยได้ครับเขาเรียกว่าแบบ ยิ่งเก่ง ยิ่งฝีมือ ยิ่งสุดยอดนะครับ แล้วก็ solitaire ได้ด้วยเล่นโซโล่ได้ด้วยนะครับ ก็เอาไปฝึกวิชาได้นะ ประมาณนี้ครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ ลืมได้ดู คนออกแบบครับผม กาลีชิโมนี and สวีชาเลม เป็นคุณครูที่จะสอนเกี่ยวกับพวกอ่านักเรียนนะนะครับ ก็คือว่าเป็นนักออกแบบที่เป็นคุณครูที่เก่งมากๆ อีกท่านหนึ่ง อีกสองท่านนะครับ โอเค ไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับ มา ผมคงไม่ได้เล่นให้ดูแบบ ทั้งหมดนะ ผมอาจจะสุ่มให้ดูแล้วกัน เอาสักสิบหกใบเนาะ อ่า นี่ครับ สิบหกใบ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเรียงกันนะ ผมอาจจะให้ทุกคนแบบ ไม่ได้เรียงสิบหกใบแบบพอดีพอดีนะ เพราะว่าที่มันไม่พอ อ่ะสิบหกใบยัง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ อ่ะสิบหกละ ในมือผมอีกใบหนึ่งเป็นสิบหกแล้วกันเนาะ นี่นะ ใบนี้สิบหก อันนี้เราสามารถมองชูคู่ชุดมันได้ไหมนะครับ เปิดสิบหกใบ จริงๆมันสี่คูณสี่อ่ะ จะเห็นมันสวยๆกว่า แต่นี้ก็การ์ดใสๆนะ ข้อเสียคือถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่เป็นพื้นทึบอะครับ มันจะมองยากไหม แต่เราก็สามารถเห็นได้ครับ อย่างเนี้ย สมมติผมมองว่าม่วงใช่ไหมครับ มันม่วงมันต้องคู่กับม่วงอยู่แล้ว แล้วม่วงเนี่ยมันต้องคู่กับเขียวใช่ไหม ผมก็เห็นใบนี้ นี่ อย่างเงี้ย ผมก็สวิช นี่ได้นะ สองแต้ม เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย สองแต้มแล้วผมก็หยิบออกมา แล้วก็เติมใบใหม่เข้าไป สมมติรอบนี้ผมไม่เติมนะ ผมจะพยายามเล่นเท่านี้ที่มีนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีการเชื่อมโยงได้มากกว่านะ คือใครเร็วใครได้อะเกมนี้ dealer ก็ต้องดูให้ดีนะครับ อ่า ผมเห็นม่วงตรงนี้กับม่วงนี่ นะ แต่จะสังเกตว่ามันไม่ครบเห็นไหม ผมอยากจะได้ให้มันครบ ผมก็ต้องเห็นน้ำเงินกับอะไรครับ กับตัวของส้มครับ ผมก็เห็นใบนี้ นี่ นี่เราสามารถ flip flip ไป flip มาได้นะ นี่ เห็นไหม สวิชนะครับ สามใบ สามใบ เชื่อมต่อกันครับ นี่ก็ได้สามคะแนน สวิชสามครับ อ่ะ มาใบน้อยลงแล้วนะครับ อันนี้ผมแบบ มองไวๆนะ ถ้าเรายิ่งแบบจับชุดได้เจอเยอะเนี่ย เราจะยิ่งได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อน แต่ว่าถ้าเราอยากจะ combo เยอะ แบบสวิตช์สองอ่ะ มันก็ง่ายไง เพราะสวิตช์สองมันก็แค่มองแป๊บนึง ถ้าเจอคู่มันก็คือจบ อย่างเงี้ยผมจะขอสวิตช์สาม สวิตช์สามอย่างงี้เหมือนเดิม อย่างเงี้ยปึ๊บ ได้ไหม ผมต้องขอดูก่อนนะ อันนี้ผมจินตนาการ บางทีอาจจะจินตนาการไม่ไม่เป๊ะนะครับ นะ อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ใบนี้ นะ ต้องเป็นใบนี้ปะ ฝั่งเดียวกันไม่ใช่ อ่า นี่ฝั่งเดียวกันไม่ใช่ อันนี้สวิตช์ไม่ได้เนี่ย เพราะว่าผมมีวงแต่ส้มมันไม่อยู่กับผมเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้ แต่ผมมีใบนี้ครับ ผมจะสี่สวิตช์เลย นี่ ฟึบ สวิตช์อีกแล้ว นี่เห็นไหม สี่สวิตช์ สี่ใบครับ อย่างเดียวว่าเกมนี้เราต้องจินตนาการนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเราไม่สามารถที่จะแบบหยิบมาโชว์ หยิบมาดูได้ อันนี้ผมขี้โกงนิดนึง แอบขี้โกงนะ อ่ะ อันนี้เขียวไม่น่าจะมีสวิตช์ได้แล้ว เพราะว่ามันหมดคู่แน่ๆ อ่า เราม่วงก็ไม่น่าจะมี เห็นไหม หมดแล้ว อันนี้คู่ได้ ฟึบ นี่ สองสวิตช์นะครับ เงี้ยมันจะเป็นการ์ดประมาณนี้ครับ เราก็ต้องพยายามดูว่ามันจัดชุดได้ไหม บางอันมันก็น่าจะไปด้วยกันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันไม่มีคู่มา อย่างส้มเนี่ยกับม่วงเนี่ยตันแล้ว ถ้าเกิดเราไม่เปิดใบใหม่ก็ไม่ได้ เขียวก็ไม่มี ฟ้านี่ก็คู่กันไม่ได้ครับ อ่า ก็หมดแล้วอันเนี้ย อะไร อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆมันเปิดเรื่อยๆนะ จนหมดกองนะครับ ถ้าใครทำสวิตช์สวยๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ตัวอย่างสวิตช์สวยๆแป๊บนึงนะครับ อ่า เจอแล้วครับ นี่ฮะ นี่ นี่ สวิตช์แบบสวยๆครับ คือถ้าสวิตช์มันสวยงามมากๆครับ มันจะได้แบบนี้เลยเนี่ย สิบสองใบใช่ไหม คือครบหมดเลยครับ สวยงามมากๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหม คือมันสามารถเซตสิบสองใบอย่างนี้ได้ครับ ก็คือสวิตช์สิบสอง ก็คือได้สิบสองคะแนน ซึ่งถ้าทำได้นี่แบบ โอ้โห โคตรเท่นะฮะ เจ๋งมากๆนะครับ แล้วเกมมันออกแบบมาเนี่ย ผมว่าสวยงาม ถ้าเกิดเราแบบ วางซ้อนพอดีพอดีมันจะดูสวยมากๆเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Swish นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมฝึกสมองที่เจ๋งดีนะ แล้วก็ได้ใช้ทักษะในการแบบคิดภาพจินตนาการ สาม ดี ในหัว เรียกว่าฝึกสมองด้านตรรกะ ด้านจินตนาการได้ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวเกมอะไรนะ ติดตามชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ